สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งสาระดีมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคนที่รักรถนะครับผมก็ หลังจากที่ผมได้ไปทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาใหม่นะครับผม คันนี้รอบนี้เปลี่ยนของกราฟนะครับผม ระยะวิ่ง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับผมทีนี้ ก็มาดูนะครับว่าน้ำมันเครื่องนะครับเขาจะใสขนาดไหนนะครับผม ห้องเครื่องภายในห้องเครื่องนะครับจะใสขนาดไหนนะครับก็มาดูนะครับนี่ อันนี้คือไม่ได้ตัดต่อนะครับไม่ได้ตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ของกราฟของเอลปิโตนัสนะครับผมปตทนะครับผมก็ดีเหมือนกันนะครับ ดีเหมือนกันนะครับก็ดูที่ ว่า ระยะเปลี่ยนถ่ายเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ ของกราฟนะครับระยะเปลี่ยนถ่าย หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับผม ของเอลก็เคยใช้ก็ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเหมือนกันนะครับผมของปิโตนัสก็ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับผมภายในห้องเครื่องนะครับก็ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผมโอเคนะครับ โอเคอยู่นะครับ ส่วนเบอร์นะครับที่ผมใช้ตอนนี้ก็คืออ่า สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ของกราฟนะครับผม อันนี้ก็เจ้าของร้านนะครับที่ผมไปเปลี่ยนประจำนะครับเขาก็แนะนำมานะครับเขาเขาก็แนะนำ น้ำมันเครื่องให้ผมตลอดนะครับผม รอบนู้นก็เป็น L นะครับเป็น L เป็นปิโตนัสเป็น เอ่อเป็นอะไร ก็มาจบที่กราฟนะครับผมอันนี้ของกราฟนะครับผม กราฟก็ถือว่าดีนะครับผมถือว่าผ่านนะครับ ก็มาดูนะครับว่าที่หมื่นหมื่นกิโลเมตรนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับมันจะ แบบนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าเหนียว นะครับซึ่ง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรค่อนข้างที่จะนานเยอะพอสมควรนะครับผม แต่ผมก็อาจจะเลทไปนะครับเพื่อที่จะให้ดูว่านะครับน้ำมันเครื่องนะครับประสิทธิภาพ ความพีคสุดๆนะครับเขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ของเอลนะครับตอนนั้นนะครับผม วิ่งเลทไปที่นะครับครบกำหนดเขาประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับผม แต่ผมเลทไปอยู่ประมาณน่าจะ ห้าพัน กิโลนะครับก็เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับผม ก็ถือว่าห้องเครื่องก็ ก็ดีนะครับก็ดีก็น้ำมันก็ไม่เหนียวนะครับน้ำมันไม่เหนียว ของปิโตนาสก็เหมือนกันนะครับ ปิโตนาสนี่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผม ก็น้ำมัน ก็ ไม่ค่อยเหนียวนะครับผม อ่าไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะครับผมแต่นี้มาดูของ อ่าของ กราฟบ้างนะครับผม อันนี้เจ้าของร้านเขา เขานำเสนอมานะครับผมก็เลยจัดให้นะครับผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม นี่ก็ใสๆอยู่นะใสๆอยู่นะ ครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็พี่ๆคนไหนนะครับสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับผมส่วนร้านที่ผมเปลี่ยนครับก็จะอยู่ตรงตรงแสนภูดาษนะครับ ตำบลอยู่ตรงถนน ขาเข้าบางปะกงนะครับตำบลแสนภูดาษนะครับผม ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับ ปั๊มปตทนะครับผม ขาเข้าบางปะกงนะครับอยู่ตำบลแสนภูดาษนะครับผม ก็ ร้านดีนะครับเจ๊ พูดดีนะครับผมเป็นกันเองมากนะครับผม ผมก็เลยใช้แนะนำ ผมผมใช้บริการร้านนี้ประจำนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับผม